สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นจะพาทุกคนนะคะ มาชมนะคะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ White Bangkok ก่อนที่จะมาเป็นไข่ไก่สีขาวนะคะ ต้องเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ มาผสมพันธุ์กันก่อนนะคะ นี่เลย ไฟอาจจะไม่ค่อยสว่างมากนะคะ ในโรงเรือน แต่จะให้เห็นนะคะ ไก่นะคะ จะตัวไม่ใหญ่มาก น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ประมาณ หกร้อยกรัมไม่เกินหนึ่งกิโลนะคะ หรือหนึ่งกิโลไม่เกิน หนึ่งจุดสอง นะคะ ตัวเล็กแต่ไข่ใบใหญ่นะคะ รับประกันเลยว่าไข่ล็อตนี้นะคะ ดกค่ะ ปีหนึ่งเนี่ยเฉลี่ย สองร้อยยี่สิบ ฟองถึง สองร้อยห้าสิบ ฟองต่อใบ และให้ใบใหญ่นะคะ และเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวเมียเนี่ยปกติแล้วเนี่ยไก่ทั่วไปนะคะ จะได้เปอร์เซ็นต์ของลูกของมันเนี่ยที่จะออกมาเป็นตัวเมียน้อย แต่พันธุ์นี้นะคะ เปอร์เซ็นต์ที่จะออกมาเป็นลูกตัวเมียเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะคะ ให้ดู ตัวไม่ใหญ่นะคะ อันนี้เอามาเลี้ยงในโรงเรือนนะคะ ของ เอ็น พี สิบสี่ อยู่นะคะ ระหว่างรอที่จะสร้างโรงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ น้องจะตัวไม่ใหญ่มากนะคะอ่าอันนี้เรียกว่า White Bangkok นะคะ แอล เอช เจ็ด และ แอล เอช สิบสอง นะคะ Number line ของน้องนะคะ อืม